Turn up the bass. D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell 'em play that shit again.
สวัสดีครับผมเรามาอยู่กันในเกม Point Blank นะฮะผมวันนี้ผมจะมาทดสอบว่าการที่เราปากดีนะครับผมแล้วก็เล่นไปด้วยปากดีไปด้วยนะครับบนคุยมุกคุยสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะทำให้เราแบบว่ามี inner และการเล่นเพิ่มขึ้นนะเหมือนจะเล่นเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมจะเพิ่ม inner แล้วก็ทำให้เราแบบว่ามีสมาธิขึ้นนะฮะมันจะจริงหรือไม่นะครับผมโอเคเราผมจะมาทดสอบแล้วกันนะฮะอันนี้มันแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่คนจะมองนะหลายคนอาจจะ ไม่ชอบใจก็ได้นะถ้าผมจะปากดีเขาเรียกว่าเล่นเราปากดีไปด้วยนะครับมาต่อกันเลยนะครับผมปากดีไปมันจะทำให้เราเก่งขึ้นหรือเปล่านะฮะอ่าสำหรับผมนะมันก็เฉยๆอะนะเราผมเป็นคนไม่รู้อะผมว่าเฉยๆนะอันนี้มีก็ความรู้สึกของบางคนนะว่าปากดีไปจะทำให้เก่งขึ้นนะโอเคเรามาปากดีกันต่อนะฮะผมไหนอยู่ไหนสัตว์แอบมาเมืองอะคุยแลคุยแลคุยแล้วล่ะโอ้โหตายห่า เอออยู่ไหนอยู่ไหนสัตว์อ้าวเหี้ยทีมแม่งลาดว่ะสัตว์ทีมแม่งยิงว่ะเอาอะไรอ่ะคุยแลคุยแลโอ้โหไอสัตว์ไออ้วนไอเหี้ยเย็ดแม่ยิงกูคุยเลยฮะมึงคุยอะไรล่ะฮะมึงคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยเอาไงไอ้สัตว์ไอ้อ้วนไอ้เหี้ยหัวแตกมึงเหมือนดังโบ๊ะโบ๊ะไหมเย้แม่งยิงกูเหี้ยตัวพุนเลยเฮ้ยออกดิวะขวางทางสัตว์เหี้ยยิงไม่ออกเลยไอ้เหี้ยวู้วู้ไงล่ะสัตว์อ่ะเอาไงฮะฮะฮะแม่ไอ้เหี้ยวู้วู้เหี้ยแขนทำไมไม่ลงวะสัตว์แขนไม่ลงวะเฮ้ยเฮ้ยปืนตกเลยเนี่ยไหนวะเฮ้ยไอ้เหี้ยลาดไปหมดเลยวู้ไม่โอ้โหไอ้สัตว์ยิงตัวพุนเลยวู้เหี้ยยิงแต่กูไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเจอแน่ที่หนึ่งทีมนู้นน่ะเจอกูแน่ อยู่ไหนฮะอยู่ไหนจ๊ะฮะอยู่ไหนเนี่ยตัวพุนอุ้ยยังไงไอ้สัตว์อุ้ยเอาเดะเอาเตะเอาเตะเออโอ้โหไอ้สัตว์ไอ้แม่งเอาอีกแล้วไอ้สัตว์กูคนเดียวนะมึงลุมกูเยอะเฉยนะไอ้สัตว์แม่งเล่นโคตรเหี้ยเลยสัตว์เล่นเป็นทีมที่หมายเลยทีมโน้นอ่ะคุยเหี้ยเห็นแน่ไงกูเจอนะเจอมึงหน้าแหกแน่ไอ้เหี้ยหน้าแหกไหมมึงอ่ะเหี้ยอะไรล่ะเหี้ยอะไรล่ะเหี้ยอะไรล่ะมึงฮะเอายิงกูดิโอ้โหไอ้สัตว์แม่ลุมกูอีกแล้วไอ้สัตว์กูจะทำคุยแล้วเนี่ยอ่าแม่งยัดแม่งเล่นเล่นกวนตีนสัตว์หาไม่ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยนะอยู่แส ฮะนี่มึงเอาแต่อุ้ยลุมกูอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้คุยเหี้ยทีมแม่งหัวคุยทีมแม่งไม่ช่วยเลยเหี้ยเอ้ยอุ้ยหัวร้อน <laughs> แม่งทีมแม่งไม่ลงเลยว่ะแม่งทีมหัวคุยว่ะไอสัตว์ทีมแม่งกากกูเก่งคนเดียวเลยไอ้เหี้ยแม่ง เวทีแม่งไม่ช่วยอะไรเลย วู้ เห็นไหมทีมแม่งไม่ support ว่ะ ทีมแม่งไม่ sup ว่ะ วู้ไอสัตว์ถ้าทีม sup กูกูที่หนึ่งไปแล้วเฮ็ดแม่ มันทำให้กูเก่งขึ้นจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแอบมึงคุยเลย ฮะ ทีมมึงมานี่ดิไอ้เหี้ยเฮ็ดแม่ ไม่ support มึงอ่ะอู้แม่งโอ้ย ว่าทีมมึงอย่าลัดมึงอย่าลัดดิเอองั้นแหละ อุ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหโอ้โหทีมทีมไม่มามาแบบอู้ <laughs> โคตรปากดี อาทิตย์หกหกคุย แม่ ไอสัตว์ค้างไอ้เหี้ยคอมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย คอมคอมกากสัตว์โปรแกรมเหี้ยอะไรเด้งวะเนี่ย จัดไงเอาไงฮะไหนอะเอาเอามาเอามาเอามาไอสัตว์ซองหกคุยไอ้แม่ยิงไม่เดิน คุย เอาอุ้ยเอาไงล่ะเอาไงล่ะเนี่ยเอาไงเอาไงยืนคุยเลยฮะคุยเลยล่ะสัตว์แม่ เอาคุยเลยคุยเลยล่ะคุยเลยล่ะคุยเลยล่ะฮะ คุยอะไรสัตว์คนดูไม่คุยอะไรล่ะ เราเล่นเราเล่น ลามถึงคนดูเลยใช่ไหม อันนี้ขอโทษนะฮะเขาเรียกว่าเล่นแบบว่าเขาเรียกว่าใช้แบบ อ่าใช้ลมนิดนึงนะฮะผมเออเขาว่ามันจะเก่งขึ้นจริงหรือเปล่าก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรเลยนะ เอ้ยคุยเลยคุยคุยเลยล่ะคุยเลยล่ะโอ้โหคุยเลยคุยเลยเยี่ยคุยอะไรล่ะ คุยอะไรมึงคุยอะไรมึงยิงเพื่อนผมคุยเลยแหละไอ้เหี้ยเพื่อน support เด้ แม่ คุยเลยโอ้ยเหี้ยเห็นไหมไอ้สัตว์เหี้ยที่หนึ่งแช่งแซงกูเชี่ยเอ้ย ก็อ่ะโอเคผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมผมก็จะลองดูเฉยๆว่าการที่เราปากดีเล่นไปด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวเองเก่งขึ้นหรือเปล่าทำให้ตัวเองแบบ ผมก็รู้สึกว่ามันมันทำให้ตัวเองมีสมาธิขึ้นนะแต่ทางที่ดีอะฮะเราปากดีแบบอยู่คนเดียวปากดีได้นะฮะแต่ถ้าห้ามพิมพ์ออกไปก็พอแล้วนะฮะเราไม่ต้องไปเยาะเยาะเย้ยหรือเย้ยหยันก็ได้นะแต่คือเย้ยหยันแบบขำๆนี่ก็ได้นะแต่ว่าเย้ยหยันแบบหนักๆกวนตีนกวนตีนกันไปก็ไม่ดีนะฮะมันจะทำให้ ไม่ดีอะฮะ มันก็ทำให้ไม่ดีทั้งตัวเองและตัวเขาด้วยแหละอ่าโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ คลิปจบแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ออกไปเลยนะฮะ และอย่าลืมสำคัญนะครับผมก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ แจ๊ะบ๊ายบาย